สวัสดีครับ ผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube นะครับวันนี้ก็มีเครื่องดื่มอีกตัวมาฝากกันอีกละ เวลาไปเมืองนอกเนี่ยเราได้เจอของแปลกๆนะครับ ต่างวัฒนธรรม เป็นความสนุกสนานในการเดินทางอย่างหนึ่งที่ไปเข้าดูในซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ไปเข้าดู ตามตลาด ชีวิตผู้คนเขาใช้ชีวิตไม่เหมือนกับเรา เขากินไม่เหมือนกับเรานะครับ อยู่ที่ฉางชานะครับ อยู่ที่ Seven Day Inn นะฮะ เป็นโรงแรมที่กลางเมือง อ๋อผมพูดผิดครับ จางจาจางเจียเจี้ยนะครับ ไม่ใช่ฉางชา นี่ครับ Walnut Dew นะครับ อันนี้เป็นเครื่องดื่มวอลนัทนะครับ ลูกวอลนัทก็อย่างนี้นะฮะ หลายคนคงทานแล้ว เป็นเม็ดๆอร่อยมันๆ แต่ว่า คงไม่เคยทานเป็นแบบ เป็นเครื่องดื่มแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เครื่องดื่มวอลนัทนะครับ เนี่ยฮะ ว่าเป็นยังไง เปิดมาแล้วครับ น้ำออกเหลืองๆนะครับ สีเหลืองๆ สีเหลืองๆมีความข้นมีความใสอยู่นะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวผมชิมดู
哦，是的，
นะครับ วอลนัทนะฮะ
好吃的。
อืม นี่ครับ ออกมาสีเป็นข้นๆแบบอืม คล้ายๆกับ คือรสชาติจะเหมือนกับถั่วบดนะ ก็คือมันก็เป็นพวกนัทนะมา มาบดนะครับ วอลนัทบดละเอียดนะครับ แล้วมาตีทำเป็นน้ำนะครับ ก็เป็นคล้ายๆ เป็นนมวอลนัทหรือเครื่องดื่มวอลนัทนะครับ ข้นๆ ถ้าใครที่ชอบ ความข้น มันนะครับ นะครับ ของวอลนัทลูกวอลนัทเนี่ย นี่ก็เป็นเครื่องดื่มที่เป็นทางเลือกนะครับ น่าสนใจทีเดียว อันนี้ผมชอบมากกว่าน้ำกะทินะฮะ คือเมื่อกี้ผมลองชิมน้ำกะทิกระป๋องของเมืองจีนไป คราวนี้ก็มา น้ำวอลนัทนะครับ ก็น่าสนใจดีครับ ก็ลองดูกันได้นะครับ ใครไปเมืองจีนก็ มีเครื่องดื่มแปลกๆหลายอย่างนะครับ เพราะคนจีนเนี่ยมีพันกว่าล้านคน ความรสนิยมความชอบนะครับ ลักษณะเฉพาะถิ่นเนี่ย โอ้มีต่างกันเยอะแยะนะครับ มีหลายอย่างผลิตภัณฑ์นะครับ อยู่ที่เมือง จางเจียเจี้ย มณฑลหูหนานนะครับ ประเทศจีนนะฮะ น้ำวอลนัทนะฮะ ก็อร่อยดีนะครับ อันนี้ผมชอบครับ ครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai เรื่องราวบนเส้นทางการเดินทางเจออะไรแปลกๆก็มาฝากกันครับผม